ครับในเรื่องของการปลูกข้าวเพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลินะครับซึ่งพื้นที่จังหวัดพะเยาเขาเนี่ยได้ ทับ การ ออกมาตรฐาน จี ไอ ซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพดีที่สุดนะครับ ในพื้นที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองเนี่ยครับเป็นพื้นที่นาแปลงใหญ่นะครับ ซึ่งกิจกรรมเราเนี่ยนะครับเขาจะมาส่งเสริม
โดยขับเคลื่อนโดยกลุ่มการเกษตรก็ได้มา วิเคราะห์วิจัยปัญหากร ของท่าวังทองหรือว่าอำเภอเมืองทั้งหมดถ้ามีเอา
ครับซึ่งวันนี้กลุ่มตำบลท่าวังทองเขาเนี่ยได้รวมกลุ่มกลุ่มกันเพราะเขาประสบปัญหาในเรื่องของ สินค้าทางการเกษตรถูกเขาถูกกดดันด้วยพ่อค้าคนกลางมาตลอดวันนี้เขารวมกลุ่มกันแล้วเขาจะแปรรูป
นำเรียนเชิญท่านรายละเอียดให้กับท่านนายอำเภอได้ อ่า พูดถึงราย
มีกิจกรรมนะครับ เอามือเอาแหงนะครับ
ก่อนก่อนถ่ายคลิปหน่อยถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
มาแหมไปลง
สามคนเนี่ยเมียคนแรกกันละเนี่ย
ไหนไหน
เมียคนแรกกันละ
เมียคนแรกตายไม่ต้องเป็นผอมใจมัน
ใจมันทุกนะ
เออแกมันยากสักเตี้ย
ใจกล้า บกงลงที่ โตโตโตปหลวง
ครับสวัสดีครับผม นายนิกร ยะกระจายครับนายอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาครับวันนี้ มีกิจกรรมนะครับ เอามือเอาแหงนะครับในเรื่องของการ ปลูกข้าวเพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลินะครับซึ่งพื้นที่จังหวัดพะเยาเขาเนี่ยได้ ทับ การ ออกมาตรฐาน จี ไอ ซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพดีที่สุดนะครับ ในพื้นที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองเนี่ยครับเป็นพื้นที่นาแปลงใหญ่นะครับ ซึ่งกิจกรรมเราเนี่ยนะครับเขาจะมาส่งเสริมเพื่อ เพิ่มมูลค่าสินค้าการเกษตรนะครับตามโครงการ อำเภอ บำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืนนะครับที่กระทรวงมหาดไทยได้ ทุกอำเภอได้นำกิจกรรมต่างๆเนี่ยไปดำเนินการเพื่อ บำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ อำเภอเมืองพะเยานะครับได้ เสนอกิจกรรมหมู่เฮาร่วมใจบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนในอำเภอเมืองพะเยานะครับได้ มี คุณภาพชีวิตดีๆนะครับ ครับวันนี้ก็ เป็นนาแปลงใหญ่ที่ ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ กิจกรรมนี้เขาจะมีนะครับการรวมกลุ่มเพื่อผลิต ข้าวเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ ถ้าเขาขายข้าวอย่างปกติเนี่ยเขาก็ได้ราคาตามที่พ่อค้าคนกลางหรือโรงสีกำหนดอาจจะเก้าบาทสิบบาทสิบเอ็ดบาทแต่ถ้าเขาผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์เป็นปุ่มแล้วเนี่ยเขาจะมีราคาขึ้นสูงถึงสามกว่าบาทสิบกว่าบาทแต่สิบเก้าถึงสามกว่าบาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วถ้าเขามีการแปรรูปเป็นข้าวคุณภาพดีนะครับข้าวอินทรีย์หรือข้าว ไร่เบอร์รี่ข้าวกล้องคุณภาพดีอาจจะมีกิโลถึงสี่สิบห้าสิบบาทนะครับนี่คือแนวทางที่ทางอำเภอเมืองพะเยาจะได้ขยายไปให้ทุกตำบลได้ดำเนินการนะครับในเรื่องของการ เพิ่มมูลค่าสินค้าการเกษตรนะครับ